อืม นัวเข้มข้นนะครับ
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพามากิน ขนมจีนครับซาวน้ำปลาร้านะครับ สองห่อครับโอ้อืดขึ้นบักหลายครับใส่ผักบุ้งนะครับ กินบรรยากาศทงไฮทงนาเพิ่นไถไปแล้วครับ มาขอเพิ่มความเผ็ดจังหน่อยนะครับ พริกผง สักซ้อนครึ่งนะครับเอาแต่มันคักๆเลยนะครับ บ่เผ็ดบ่แซ่บตัว ขออนุญาตคลุกจักหน่อยเลยครับ คลุกให้มันเข้ากันบ่ซั้นนี่เผ็ดกินบ่ได้เด้อครับ คลุกเข้ากันแล้วครับบัดนี้ มีแคบหมูมาพร้อมครับ ถ้าบ่พี่น้องนะครับอยากขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแล้วก็ไปแซ่บเลยครับคลิปนี้ขออนุญาตใส่มือเลยครับ อืม นัวเข้มข้นนะครับ มันเป็นผักบุ้งจีนลวกนะครับ อืม แซ่บมากอีหลีครับ นัวเผ็ดๆนะครับ คำนี้นะครับ คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องทุกๆจังหวัดนะครับ ครับหมูกรอบดี นัวน้ำปลาร้า ผักบุ้งด้วยครับ ครับหมูกรอบเลยดิ อืม เพื่อเป็นข้าวเที่ยงนะครับใบรวดครับเนี่ย ครับ เราจะได้กินนี่แหละข้าวเที่ยงกันเลย ปาดว่ะ ปิดแซ่บแบบ สะดุ้งเลยครับ อืม ฟังเสียงครับแคบหมู กรอบครับ โอ้ยเหี้ยกระจายเลยนะครับ อืม แซ่บเผ็ดสะเดิดครับ กรอบครับกรอบแน่เลยครับครับผมกินซาวน้ำปลาร้าผมก็กินได้ประมาณนี้นะครับเกือบเบิดนะครับโอ้ยว่ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดแห้งครับหมูกรอบก็กรอบกรอบนัวน้ำปลาร้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผมกินผิดพลาดประการใดนะครับกินบ่สุภาพมุมมามจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำด้วยครับอาจจะกินเล่นกินฟ้าว เลอะเทอะเปื้อเปื้อนนะครับ สำหรับพ่อพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผมนะครับ ขอบคุณพ่อพี่น้องทุกๆคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินครับคิดทองได้ทองเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ อย่าได้ทุกข์อย่าได้มีโรคภัยอิหยังนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับคลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปผมสิพยายามเฮ็ดให้มันดีขึ้นครับในแต่ละคลิปนะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ